น่ารักดีนะ
แมปน่ารักเหมือนที่เพื่อนบอกเลย น้องน่ารักจัง น้องคะเข้ากลุ่มพี่ไหม
หนูลองไปขอแฟนก่อนนะ คิวเขาขอเข้ากลุ่มได้ไหม
ชายหญิง
หญิง
เข้าก็ได้
เราลองมาแนะนำตัวให้สมาชิกใหม่รู้จักกัน
เรา
หนูชื่อแพรนะคะพี่สุดหล่อ
ครับ
นี่แพรการพูดแทรกไม่มีมารยาทเลยนะ
แล้วไง
เราชื่อใบเฟิร์น
ผมชื่อโนอา
ผมชื่อคิว
เราชื่อฟิล
พี่คิวคะไปแชทส่วนตัวกับหนูได้ไหม
ได้ครับ
เธอพอยังไหวไหม
ไว้อยู่
ตัดไปที่แพรกับคิว
พี่คิวคะหนูแอบชอบพี่
พี่ก็ชอบหนู
นั้นเราคบกันไหม
งั้นเราคบกันไหม
อุ้ยพูดพร้อมพร้อมกันเลย
ใช่ เรื่องนี้อย่าบอกใครนะอย่าบอกฟิลด้วย
ค่ะพี่
จมูกใครนี่
พี่ไม่ต้องสนใจหรอก
ไปเข้ากลุ่มกัน
ค่ะพี่สุดที่รัก
นานจัง
ดูมีพิรุธจัง
เสือก
หุบปากมันเหม็น
ไปว่าแพรทำไมอีสัตว์
นี่แฟนตัวเองนะยังด่าอีก
เออกูอยากบอกว่ากูอยากเลิกกับมึงสัตว์
เออเลิกก็เลิกเฮี้ยก็เฮี้ย
ไปห้างกันค่ะพี่คิว
ผมชอบฟิล
เหมือนกัน งั้นเราเป็นแฟนกันไหม
ได้ดิ
นี่ฉันอยู่ที่ไหน
คุณตายจากการโดนแพรฆ่า
พระเกลียดฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
ทางหนึ่งเก้าหนึ่งได้เรียกแพรเข้าคุกแล้ว ตัดไปที่แพรและคิว
เป็นไงบ้าง
ดีเลยค่ะ